เพราะรักคำเดียวทำคนให้พร่ำเพ้อฉันหลงเชื่อเธอสนิทใจ
ส่งเราตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเรา เรียกรถกลับเอง
เฮ้ยไม่ได้เวทมันดึกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร เรากลับเองได้จริงๆ
ไม่ได้จริงๆเหมือนกัน
มันเทา คือขอบคุณมากเลยนะ ที่แกเป็นห่วงเรา อย่างดีตลอดมา แต่ต่อไปนี้แกเป็นห่วงเราแบบเดิมไม่ได้แล้วอะ
ทำไมอะเว เพราะเธอแต่งงานเหรอ งั้น เราถามเธอแบบนี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าเรามีแฟน เรามีคนรัก แล้วเราแต่งงานกับเขา เกิดวันหนึ่งเราทุกข์ใจขึ้นมา เธอจะไม่เป็นห่วงเราบ้างเหรอ เธอจะไม่มาหาเรา ไม่พาเราไปเมาบ้างเหรอ
ไม่สิมันยกตัวอย่างแบบนั้นไม่ได้
เราไม่สนใจเลยนะเว้ย ว่าเธอแต่งงานหรือยังไม่ได้แต่งงานนะ ที่เราสนใจคือเธอมีความสุขหรือเปล่า แล้วถ้าเธอมีความสุขอะ เรา จะไม่ยุ่งกับเธออีก ถ้าเกิดเธอไม่สบายใจที่จะอยู่กับเราสองคน เธอไม่สบายใจที่จะให้เราไปส่งอะ เห็นนะ เอารถเราไป แล้วถ้าถึงบ้านแล้วก็ไลน์บอกด้วย พรุ่งนี้มารับเราด้วยนะ
ฮะ
เราจะไปช่วยเธอสืบเรื่องผู้ชายคนนั้นไง
อาจไม่ใช่คนที่เธอฝันจะได้เจอ
ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับเราสองคนนะ
ไม่ใช่คนสำคัญแต่ฉันพร้อมรอเธอตรงนี้อยู่ข้างกัน
เดี๋ยวเราชวนเมนี่ไปด้วย
วันที่เธอเศร้าใจ หากชีวิตของเธอทุกอย่างตรงนั้นดูเหมือนไม่เป็นอย่างใจ บอกฉันได้เลยถ้าเธอต้องการ ฉันนั้นไม่ใช่ใครคนนั้นที่เธออยากรัก แต่ฉันพร้อมจะเป็นที่พักถ้าเธอทุกข์ใจช่วยเปิดใจเธอให้ฉันเข้าไปดูแลให้ใจเธอได้ระบาย ร้องให้กับฉันจนกว่าเธอจะหาย เธอไม่ต้องกลัวในความหวังดีเพราะฉันก็มีแค่ความหวังเดียวคือหวังให้เธอนั้นหายดี แค่ได้ดูแลตอนเธอเจ็บมาก็พอ ฉันขอแค่เธอนั้นหายดี ให้ฉันเป็นคนที่อยู่ข้างเธอก็พอ
มีเรื่องอะไรจะคุยกับผมเหรอครับ
นี่ไม่รู้จริงๆเลยเหรอ ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไง เรื่องที่ยายเด็กเจนทำวันนี้ ที่เวนิกาเขาเดือดขนาดนี้เนี่ย ไม่รู้เลยใช่ไหมว่าฉันจะคุยอะไร ที่ฉันต้องให้เธอออกไปข้างนอกเมื่อตอนกลางวันเนี่ย เพราะฉันต้องกล่อมให้เวนิกาเขาใจเย็นลง ต้องเอาสัญญาห้างที่ KL เนี่ยมากลบเกลื่อนกลบประเด็นเรื่องอีเด็กเจนนั่นทั้งที่ฉันก็ไม่ได้เห็นด้วยเลยกับสิ่งที่เธอทำ นี่ ส่วนไอ้เรื่องน้ำหอมกลิ่นเดียวกันที่ซื้อมาให้ฉันเนี่ย คิดอะไรอยู่ คิดบ้าอะไร ฮะ เธอจะอ้างกับเวนิกาว่ายังไง ว่ามาหาฉันงั้นเหรอ ถามจริงๆเหอะ เธอจะยอมเสียเวนิกา เพราะอีเด็กสก๊อยเหอะน้ำหอมนั่นเหรอ ฮะ ในหัวเธอเนี่ยมันมีอะไร มันคิดไม่ได้เลยเหรอ ว่าควรจะให้ความสำคัญใครก่อนใครหลัง นี่ ดูซะ ดูซะแล้วบอกฉันมา ว่าเธอต้องการอะไร ระหว่างเจ้าของบริษัทที่มีรายได้ขนาดนี้ กับอีเด็กกระจอกนั่นน่ะ แล้วถ้าเวนิกาเขาไม่ทน แล้วเขาขอเลิกกับเธอขึ้นมาเนี่ยเธอจะทำยังไง
ผมขอโทษครับ
หยุดขอโทษแล้วเลิกทำตัวโง่ๆได้แล้ว กลับจาก KL นะ เธอต้องทำทุกทางให้เวนิกาเขากลับมาโอเคให้ได้ แล้วเฉดหัวนางเด็กนั่นไปไกลๆเลยนะ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะพังไปกว่านี้ เข้าใจไหม
พี่ที
เราตกลงกันแล้วไงเจนว่าจะไม่มีการมาที่นี่
คุณวาดไล่เจนออกค่ะ ทั้งที่คุณวาดเองก็รู้เรื่องของเรา เขาบอกให้เจนอยู่เป็นที่เป็นทางเจนก็ทำแล้วทำไมยังมาไล่เจนออกอีกอะแต่นี่ พี่เวตบเจนค่ะ และที่สำคัญที่สุด พี่เวบอกว่าพี่ซื้อน้ำหอมให้คนอีกตั้ง 3-4 ขวดอะพี่ซื้อให้ใครอะ พี่ซื้อให้ใครพี่ทีพี่บอกมาสิพี่ซื้อให้ใคร
เจน เจน ไม่ใช่ที่นี่ กลับไป
ไม่กลับ เราต้องคุยกันที่นี่แล้วก็ตอนนี้เลยค่ะ
พี่บอกให้กลับไปไง
ไม่กลับ
เจน
คุณธีรกิจ มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรครับ กลับไปตอนนี้ ไม่งั้นเราจบกันตรงนี้เลย
<laughs> มันไม่ง่ายแบบนั้นป่ะพี่ที
พี่บอกให้กลับไป
ไม่กลับ จนกว่าพี่ทีจะบอกเจนว่าพี่ทีจะดูแลเจนยังไงต่อจากเนี้ย เจนไม่ยอมตกงานแล้วก็โดนเทง่ายแบบนี้หรอกนะ พี่เวย์อยู่ไหนอะคะ เจนอยากคุยกับพี่เวย์ค่ะ
เจน
พี่เวย์คะพี่เวย์อยู่ไหนอะคะ
เจน เจน
เจนอยากคุยกับพี่เวย์ค่ะ
เจน หยุด
ไป ไป
เจน
ไป
พี่บอกให้หยุดไง
ไป ไป
หยุด มานี่เลย
ไป
เจน
ไป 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 พี่ที ไป ไป
บอกให้หยุดไงเจน
ไป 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 พี่ทีเจ็บมากไปคุณอลิส ไป ไป ไป
บอกให้หยุดไงเจน
หยุด ไป ไป บอกให้ปล่อยไง
หยุดได้แล้วเจน
โทษนะครับ มาติดต่อใครหรือเปล่าครับ จอดตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันเป็นที่จอดของลูกบ้านเท่านั้นนะครับ
กลับไปเจน
ไม่กลับ เจนจะคุยกับพี่เว เจนจะบอกพี่เวให้หมดเลย ว่าพี่ได้กับเจนตั้งแต่เมื่อไหร่ เจนจะบอกให้หมดเลย บอกแม่งทุกท่าเลย
เจนหยุดหยุดทุกอย่างเลย
พี่เวจะต้องได้รู้ ว่าพี่เวมาหลังเจนด้วยซ้ำไปอะ
คุณเวนิกา
พี่ๆคะ ถึงเวลาที่เราทุกคนต้องตกลงกันแล้วค่ะ
ว่ามา มีอะไรจะพูดก็พูดมา
เฮ้ยผมขอร้อง อย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้ได้ไหม เจน กลับไป พี่จะไม่ยอมให้เจนมาทำแบบนี้กับพี่เวที่นี่
แสนดีจังเลยค่ะ แสนดีกับเมียหลวงขึ้นมาเลยเหรอ
หยุดพูดได้แล้วเจน
ไม่หยุด เราต้องคุยกันค่ะ เราทั้งสามคนต้องคุยกันค่ะ
จะเอาอะไรก็พูดมาเลย
เจนมาก่อนพี่เวค่ะ เจนได้กับพี่ทีหลังจากที่เจอกันไม่กี่ครั้ง เจนได้เขาก่อน
นี่คือจุดขายเหรอ ที่พูดออกมาเนี่ยนี่คือภูมิใจมากเลยใช่ปะ ทีคะ ไม่คิดเลยนะคะว่าทีจะเป็นคนกลัวความสูงจนต้องมาอยู่กับคนที่มันต่ำๆแบบเนี้ย
พี่เว
พี่ไม่สนใจหรอกนะ ว่าเขาจะได้เธอก่อนหรือว่าหลัง แต่ ไปเคลียร์กันที่อื่น แล้วอย่ามาเหยียบที่นี่อีก
แต่กูตกงานเพราะเรื่องนี้ กูคิดว่ามันไม่แฟร์เว้ย
แฟร์หรือเปล่าพี่ไม่รู้ แต่การที่มาเป็นชู้ กับผัวคนอื่นนะ มันเป็นเรื่องน่ารังเกียจ ไม่มีใครเขารับได้หรอก จริง เจนได้เขาก่อนแต่มันก็มีคนได้ก่อนเจนอีก ถูกไหมเขาไม่เห็นต้องมาแหกปากเคลมว่ามันเป็นผลงานที่สุดยอดของเขาเลย น้อง ได้กันมันก็แค่ได้กันจ้ะ แต่พี่ ได้แต่งงานแบบถูกต้องตามที่สังคมเขายอมรับ ซึ่ง พี่คงไม่ต้องมาสนใจการได้กันแบบติดสัตว์อย่างที่น้องเป็นหรอกเนาะ
เจน
เจน เจน